นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยนายอรรถพลบัวพัฒน์หรือครูใหญ่เปิดเวทีปราศัยที่สวนสุขภาพในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามช่วยผู้สมัครสสมหาสารคามทั้งหกเขตหาเสียงค่ะ มีคนไปรอรับฟังการปราศัยคึกคักเลยทีเดียวนะคะ บางช่วงค่ะคุณธนาธรระบุว่าที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลถูกมองว่าสุดโต่งแต่จากผลโพลล่าสุดได้รับความนิยมมาเป็นอันดับหนึ่งคุณธนาธรตีความหมายว่าประชาชนพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงยอมรับในข้อเสนอของก้าวไกลมากขึ้นดังนั้นการเลือกตั้งในครั้งนี้หากประชาชนเลือกก้าวไกลประชาชนจะไม่เสียอะไรแต่จะได้รับประโยชน์หากแนวคิดและนโยบายของพรรคถูกผลักดันให้เป็นจริง ส่วนที่นครราชสีมาเป็นสนามที่ถูกจับตามองถึงการรักษาพื้นที่ของบ้านใหญ่นะคะนายอรัชมนรัตนเศรษฐ์ผู้สมัครสสเขตแปดพลังประชารัฐพร้อมทีมงานลงพื้นที่ไปที่ตลาดจอแจในเขตเทศบาลตำบลพิมายไปขอคะแนนเสียงจากชาวอำเภอพิมายนะคะ เขตเลือกตั้งที่แปดมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คนค่ะเป็นเขตใหญ่เลยนะคะคู่แข่งคนสำคัญคือเพื่อไทยเนี่ยส่งคุณนิกรสมกลางซึ่งเป็นเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมามาชิงเก้าอี้มีสจนักธุรกิจในพื้นที่เป็นกองหนุนส่วนบ้านใหญ่รัตนเศรษฐ์ค่ะนางอรัชมนพี่สะใภ้ของนายวิรัตซึ่งเป็นอดีตสสโคราชหลายสมัยและเป็นกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐลงสู้ศึกเองมีฐานเสียงสำคัญเป็นผู้นำท้องถิ่นซึ่งทำให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งเขตช้างชนช้างของโคราชค่ะ